สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
มาพบกับครูฝ้ายแล้วก็
ๆ เครมค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยสัตว์ที่น่ารักนะคะ วันนี้ครูฝ้ายแล้วก็ครูแอมนะคะ จะพาเด็กไปรู้จักรูปร่างลักษณะและอาหารของสัตว์นั่นเองค่ะ จะมีอะไรยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ หนึ่ง สัตว์ปีกนะคะ รูปร่างลักษณะจะมีปีกที่ใช้ในการบินหาอาหาร หรือการเคลื่อนที่ ออกลูกเป็นไข่ เช่น นก ไก่ เป็ด เป็นต้นค่ะ อาหารของสัตว์ปีกนะคะ ก็จะมีธัญพืช แมลง หนู กิ้งก่า ปลา เป็นต้นค่ะ สอง สัตว์บกนะคะ รูปร่างลักษณะจะมีสองขา สี่ขา หรือมากกว่านั้น อาศัยอยู่บนบก ออกลูกเป็นตัว เช่น ช้าง ลิง กระต่าย แมว เป็นต้นค่ะ อาหารของสัตว์บกนะคะ ก็จะมีข้าว เนื้อสัตว์ หญ้า ธัญพืชค่ะ
สาม สัตว์น้ำ จะมีรูปร่างลักษณะมีครีบ มีเกล็ด มีเมือกลื่นๆในการเคลื่อนที่ เช่น ปลา ปลาฉลาม ปลากระเบน หมึก เป็นต้นค่ะ อาหารของสัตว์น้ำนะคะ ก็จะมีรำ ปลายข้าว หรืออาหารเม็ดสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักกับรูปร่างลักษณะและอาหารของสัตว์แต่ละประเภทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเกิดการลืมหรือว่าจำไม่ได้เนี่ย เด็กๆสามารถเปิดคลิปเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แล้วพบกับครูเอมแล้วก็ครูฝ้ายได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ